สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับวันนี้มีข่าวอะไรบ้างดานี่โอโมผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลือกเบอร์เสื้อแล้วด้วยเหลือแค่รอประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะสำหรับใครที่ถามว่าจะมีการเสริมเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคือถ้าดูจากกระแส ในณเวลานี้เนี่ยนะโดยโดยส่วนตัวนะผมยังเชื่อว่าน่าจะมีอีกอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งถึงสอง ดิวนะครับปีกซ้ายเนี่ยก็ บาร์ซ่ายังไม่หมดหวังนะในตัวของนิโก้วิลเลียมส์แล้วดูเหมือนว่าจะมีการปรับบทบาทในการเจรจาด้วยนะครับเดโก้เนี่ยนะบอร์ดมองว่าแบบอาจจะยังโน้มน้าวใจได้ไม่ดีเพียงพอนะครับสื่อบอกว่าเดี๋ยวโจนลาปอร์ต้า ประธานสโมสรเนี่ยจะลงมาลุยเองนะครับจะรับหน้าในการพูดคุยดีลนี้เองแต่ถ้าไม่ได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมีใครที่เป็นตัวเลือกอื่นบ้างนะวันนี้โผล่มาสองชื่อหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเฟเดริโก เคียซ่าที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของการเสริมกองกลางนะถ้าโอ้โหดูจากบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการเสริมเพิ่มเติมนะครับก็ดูเหมือนว่าจะ ค่อนข้างไว้วางใจนะ squad ที่มีอยู่ในตอนนี้ดิวขาออกครับเดี๋ยวจะยังมีเพิ่มเติมด้วยนะตอนนี้เนี่ยมิกิลเฟรมีข่าวเชื่อมโยงกับโมนาโกนะรวมไปถึงทางฮูเลียนอาราโคนะที่เราเห็นว่าไม่ได้เล่นในสองเกมนัดอุ่นเครื่องหลังสุดเนี่ยก็ส่อแววว่าจะต้องย้ายทีมอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บข่าวทั้งหมดการฝากกดไลค์ก่อนนะตอนนี้ยอดไลค์เริ่มหล่นลงไปอีกแล้วนะครับขอคนละหนึ่งไลค์วันนี้ขอถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะครับฝากกดด้วยฟังข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ยกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub นะฝากกดเหมือนเดิมนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนกับ เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์ครับมีให้เลือกหลากหลายแบบนะปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกและอื่นๆบอกว่ามาจากผมรับส่วนลดไปเลย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้าสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะแล้วก็วันนี้พิเศษสุดครับกับโปรโมชั่น แปด เดือน แปด นี้เครื่องเล็มขนตัวดังครับไข่ทิมเมอร์จากแบรนด์ไข่กรูมมิ่งนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีจริงๆนะตัวใบมีดพรีเมียมเซรามิก ตัวเครื่องเนี่ยล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามีโปรโมชั่น แปด เดือน แปด นะที่สุดของปีสั่งซื้อไข่ทิมเมอร์ครับแถมฟรีใบมีดสำรองเอาไว้เปลี่ยนเนี่ยคือใบมีดตัวนี้นะมันจะถอดเปลี่ยนได้นะครับเวลารู้สึกว่ามันไม่คมแล้วเนี่ยก็สั่งซื้อจากราคาเต็มเนี่ยเกือบ สองพันสามร้อย บาทนะวันนี้และวันพรุ่งนี้ แปด กับ เก้า สิงหาคมลดเหลือ หนึ่งพั พันหกร้อยสามสิบหก บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาดีสุดๆนะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ซื้อเก็บเอาไว้นะ ก็ใช้เล็มผมใช้เลนขนแล้วก็ตรงจุดซ่อนเลนนี่ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆสนับสนุนกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง ก็คือเสื้อนะเมสซี่กับแชมป์โคปาสมัยสอง สามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ก็สั่งซื้อกันได้ เดี๋ยวจะเริ่มทยอยส่งเนี่ยหลังจากวันที่ สิบ นะล็อตแรกที่สั่งเข้ามาแล้วนะครับ ก็อดใจรออีกนิดนึงนะ ก็เสื้อเป็นแบบ pre-order นะครับ สวยงามนะน่าสะสมนะก็ฝากเพื่อนๆด้วย ใครยังไม่ได้สั่งเนี่ยทักไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอดขวัญจบหนึ่งหรือว่าจะ inbox ในเพจผมเข้ามาก็ได้นะครับ เรื่องแรกของเราดานี่โอโมก็สบายใจได้แฟนๆนะดีลนี้เนี่ยก็ไม่ล่มแน่นอนนะครับ เพราะว่าโอโมเนี่ยเดินทางมาที่สโมสรครับเข้ารับการตรวจร่างกายเมื่อวานเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ผมบอกจะมีการตรวจสองครั้ง เมื่อวานเนี่ยตรวจครั้งแรกไปนะครับ ก็ดูเรื่องของพื้นฐานกล้ามเนื้อนะดู ขาแขนดูนู่นนี่นั่น แต่เดี๋ยววันนี้ตามที่สื่อบอกเนี่ยจะมีการตรวจอย่างละเอียดนะครับ จะให้ทีมแพทย์เนี่ยนะมาแบบดูหน่อยว่ามันมีส่วนไหนที่สึกหรอหรือเปล่า เพราะว่าบาร์ซ่าก็รู้นะว่าโอโมในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยเขาก็เผชิญกับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างเหมือนกันนะก็จะป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการตรวจเช็คนะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีประกาศ Official เนี่ยไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะเป็นวันนี้เลย หรืออาจจะรอนิดนึงนะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วก็โอโม่เนี่ยจะร่วมทีมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆนะตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ เกมนัดแรกที่มีสิทธิ์จะลงประเดิมก็คือศึกโจนกัมเปโทฟี่ครับ จะเจอกับโมนาโกนะคืนวันที่ สิบสี่ สิงหาคมก็รอติดตามกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมแนวรุกเข้ามาให้ฟลิกนี่มีตัวเลือกในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเบอร์เสื้อ ตอนแรกเราก็คาดการณ์กันเมื่อวานนี้ผมไลฟ์ใน TikTok นะครับ ก็มีหลายๆความเห็นบางคนบอกว่าเบอร์ สิบสี่ ก็สวยนะ บางคนบอกว่าเออรอไปใส่เบอร์ สิบเจ็ด นะ หรือเบอร์อื่นๆเนี่ยก็มีให้เลือกอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้ว ดี อาร์ โอ Sport ครับบอกว่าดานี่โอโมเนี่ยนะเลือกใส่เป็นเบอร์ ยี่สิบ นะครับ ก็ค่อนข้างแปลกนะ เพราะว่า ไม่ค่อยเห็น นักเตะที่เป็นแบบแนวรุก ที่เป็นปีกเนี่ยใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบอันนี้มี ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มันก็เป็นการยืนยันได้อีกแง่มุมหนึ่งนะว่าการที่โอโมเลือกเสื้อเบอร์ยี่สิบเนี่ย มันเป็นการใส่ต่อจากเซจี้โรเบโตนะครับซึ่งเซจี้เนี่ยใส่เสื้อเบอร์นี้มานานมากนะก็แปลได้ว่า นะครับเซจี้เนี่ยน่าจะไม่ได้ไปต่อ กับบาร์ซ่าค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้ว นะครับผมเนี่ยก็แปลกๆไหมแนวรุกใส่เบอร์ยี่สิบจริงๆมันจะใส่เบอร์ไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยรอเปลี่ยนจะสังเกตว่าหลังๆบาร์ซ่าเนี่ยก็ ไม่ได้ ไปโฟกัสกับเรื่องเบอร์เสื้อมากขนาดนั้นจะมีแค่บางเบอร์อย่างของเลวานเบอร์เก้าอันนี้มันไม่ได้นะครับมันต้องเป็นต้องเป็นเบอร์นี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ marketing นะเรื่องของการตลาดแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนตลอดอย่างราฟินญาเฟรนันตอเรสพวกเนี้ยก็จะเปลี่ยน นะก็อาจจะใส่ซีซั่นนี้แล้วเดี๋ยวรอซีซั่นหน้านะตอนแรกมีคนบอกว่ามาแล้วใส่เบอร์สิบเลยไหมก็อาจจะเป็นความเสี่ยง ที่หนักเกินไปนะครับเป็นแบบความกดดันนะอย่าพึ่งเลยดีกว่านะเบอร์ยี่สิบเนี่ยอยู่กับเซจี้โรเบโตมานานมากๆนะครับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสี่ สิบห้า ก็คือนับจนถึงตอนนี้เนี่ยเก้าปีเต็มไม่มีใครที่มาใส่แทนนะก่อนหน้านั้นมีใครบ้างมีคริสเตียนเตโย มีอิบราฮิมอัลเฟไลมีเจฟเฟนมีโจนาธานดอสซานโตส <laughs> แต่ละชื่อนี่กูแบบเริ่มหวั่นๆแล้วบางคนแม่งใส่ปีเดียวนะคือมันเป็นเบอร์ทางผ่าน นะครับพอใส่ปุ๊บเนี่ยเขาก็เปลี่ยนบางคนไม่ใช่แค่ผ่านเรื่องเบอร์ผ่านเรื่องสโมสรด้วย <laughs> อ่ะก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นละกัน นะครับผมนะก็เดี๋ยวรอเปิดตัว นะเผลอๆอาจจะลงซ้อมก่อนประกาศ Official ด้วยซ้ำนะตอนนี้เนี่ย โอโมก็เรียกได้ว่าพร้อมอย่างสุดๆแล้วนะครับส่วนกัปตันเซจี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนนะเป็น free agent นะตอนนี้ยังไม่ เห็นความชัดเจนเลยนะว่าทีมไหนเนี่ยจะเอาตัวเซจี้ไปนะครับ นิโก้วิลเลียมส์โอ้ยังไม่ตายยังไม่จบยังไม่ over นะครับก็สื่อยังคงย้ำเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเคราดโรเมโล นะกาตาลุญญาเรดิโอสปอร์ตมุนโดนะครับใครหมดหวังแล้วไม่รู้แต่ในแง่มุมของสื่อนะดีลนี้ยังคงมีชีวิตอยู่นะเขาใช้คำนี้ นะครับก็เอากาตาลุญญาเรดิโอแล้วกันนะครับบอกว่าโจนลาปอต้า ได้แจ้งกับ เดโก้ผู้อำนวยการสโมสรนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะเข้ามาจัดการในดีลนี้เองนะลาปอต้าเนี่ยจะเป็นคนไปพูดคุยเพื่อโน้มน้าวใจนิโก้วิลเลียมส์ครับให้ย้ายมาเล่นด้วยกันนี่คือแผนที่วางเอาไว้หลังเดินทางกลับมาจากทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาคือตอนแรกเนี่ยนะครับเดโก้ไม่ได้ไปอเมริกาด้วยเพราะว่าเดโก้เนี่ยอยู่ที่สเปนนะครับเพื่อจัดการความเรียบร้อยในดีลต่างๆก็จะเห็นว่าเดโก้เนี่ยมีไปคุยกับเอเย่นคนนั้นคนนี้แล้วก็บินไปเยอรมนีเพื่อปิดดีลดานี่โอโมแต่นิโก้วิลเลียมส์มันเหมือนจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับก็เดี๋ยวลาปอต้าเนี่ยจะเป็นคนเข้ามาคุยนะเข้ามาเหมือนพยายามแบบเปลี่ยนใจตัวนักเตะเองนะครับซึ่งอีกหนึ่งแหล่งข่าวนะเป็นผู้สื่อข่าวอัลเบิร์ตเฟร์นันเดสนะคนนี้เขาอยู่กับทาง Director Go นะก็เป็นสถานีโทรทัศน์เจ้าหนึ่งของสเปนถามว่าระดับความน่าเชื่อถือสูงขนาดไหนก็ กลางๆนะครับ tier สองค่อนไปทาง tier สามนะก็ฟังหูไว้หูเขาบอกว่าตอนนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยมีความหวังมากยิ่งขึ้นในตัวของนิโก้ นะ เขาเนี่ยดูจะใกล้เคียงกับการตอบรับที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่ามากกว่าการตอบปฏิเสธ นะสื่อเจ้านี้เนี่ยเขาเล่นแบบนี้แต่ว่าอย่างที่บอกครับความน่าเชื่อถือยังยังน้อยอยู่นะแล้วก็เท่านั้นไม่พอครับสปอร์ตเนี่ยบอกด้วยว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะที่ดีลมันดูแบบเงียบๆไป บาร์ซ่ามีการแอบไปปรับปรุงข้อเสนอที่ยื่นให้กับนักเตะ นะครับหลักๆก็เป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนะที่เสนอให้กับนิโก้เนี่ยมากกว่าที่เขาได้รับอยู่ที่แอตเลติกบิลเบาด้วย นะคือตอนนี้ นิโก้ได้ค่าเหนื่อยนะครับบวกกับภาษี ตกอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์นะก็คือถ้าหักภาษีแล้วเนี่ยก็ประมาณแสนต้นๆบาร์ซ่าจะให้มากกว่านั้นนะครับก็เพื่อเป็นการแบบซื้อใจส่วนเรื่องของการลงทะเบียนนะที่เคยมีข่าวนะครับบอกว่าตัวนักเตะเนี่ยนะไม่ เอ่ออยากมาเพราะกังวลว่าเดี๋ยวมาแล้วบาร์ซ่าจะลงทะเบียนไม่ได้นะจะพลาดการลงสนามในช่วงต้นซีซั่นหรือเปล่าตรงจุดนี้ ย้ำอีกทีว่าสบายใจได้เลยนะครับเพราะเมื่อวานนี้ในช่วงที่เราตามข่าวซื้อขายเนี่ยมันมีการไปตกลงเรื่องของการขายหุ้นบาร์ซ่าสตูดิโอแล้วนะครับจากเดิมที่เรารอคอยอยู่เนี่ยตอนนี้เหมือนกับจะมีการจ่ายเงินมาจากกลุ่มทุน ของสหรัฐอเมริกานะครับคือบาร์ซ่าเนี่ย นะไปคุยกับทางลิเบโรนะที่เป็นบริษัทจากเยอรมนีแต่เหมือนกับทางนู้นเนี่ยนะแม่งไม่ยอมจ่ายมีปัญหาตอนนี้มีการขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ นะครับ มีการฟ้องร้องเพราะว่าลิเบโลเนี่ยมันไม่ยอมจ่ายเงินให้ตามกำหนดเวลานะทีนี้บาร์ซ่าก็ไม่รอแล้วครับเอาไอ้บาร์ซ่าสตูดิโอเนี่ยนะเอาไปขายครับให้กับกลุ่มทุนใหม่ที่มีชื่อว่าอารามาร์คครับเป็นบริษัทผู้ให้บริการด้านอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกสัญชาติอเมริกันนะนี่เป็นบริษัทใหญ่นะครับดำเนินการกว่า สิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะจะเข้ามาจ่ายเงินให้บาร์ซ่า สี่สิบ ล้านยูโรในการเข้าซื้อหุ้นบาร์ซ่าสตูดิโอตรงส่วนนี้นะครับก็จะช่วยให้สโมสรเนี่ยกลับคืนสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งนะสิ่งที่แฟนๆรอคอยนะครับก็น่าจะใกล้เข้ามาแล้ว นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะประกาศหรือเปล่านะว่าการว่าบาร์ซ่าแบบกลับเข้าสู่กฎนี้แล้วแต่ตอนนี้สื่อที่เป็น tier หนึ่งเนี่ยก็ยืนยันตรงกันนะครับว่าบาร์ซ่าได้รับเงิน สี่สิบ ล้านยูโรตรงส่วนนี้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีได้อีกก้อนหนึ่งคือเงินจริงๆเนี่ยที่บาร์ซ่าไปคุยเอาไว้กับลิเบโลมันคือหนึ่งร้อยล้านยูโรนะก็รับมาก่อน สี่สิบ เพื่อเอามาปรับปรุงเรื่อง Financial มาแก้บัญชีให้กลับเข้าสู่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะได้เงินอีกหกสิบล้านยูโรนะครับกลุ่มทุนเนี่ยจะทำการจ่ายให้กับบาร์ซ่าก่อนปิดตลาดซัมเมอร์ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยมันจะเข้ามามีส่วนนะกับการเสริมทัพมากน้อยขนาดไหนนะซึ่งก็เดี๋ยวเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามดูกันต่อไป นะเมื่อวานก็เริ่มเห็นมีการ ทยอยลงทะเบียนนักเตะเรื่อยๆแล้วนะเพราะว่าก็แก้กฎการเงินและตอนนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีสันนะเปิดให้ดู ใน Account X ของคนนี้นะครับชื่อว่าอับดุล นะครับเป็นแฟนบาร์ซ่านี่แหละเขาโพสต์บอกว่าถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าเซ็นกับนิโกวิลเลียมส์ในซัมเมอร์นี้ได้ผมจะให้ทุกคนที่กดไลค์ โพสต์นี้ของผมเนี่ยคนละห้าสิบยูโร คนละห้าสิบยูโรแล้วตอนนี้มีคนกดไลค์โพสต์ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพันคูณห้าสิบยูโร หกแสนยูโร นะครับหกแสนยูโรตีเป็นเงินไทย เลขกลมๆประมาณ สามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ดอ่ะสามสิบหก ยี่สิบเอ็ดล้านบาทมึงจ่ายไหวเหรอกูถามหน่อยมึงเป็นเศรษฐีมาจากไหนเนี่ยโหสมมุติบาร์ซ่าแม่งปิดดีลได้จริงๆนี่คือจ่ายหลังอานเลยนะเขาบอกว่าจะจ่ายให้ผ่าน PayPal เนี่ย ยี่สิบเอ็ดล้านบาทจนถึงตอนนี้นะ คนกดไลค์ไป หมื่นสองพัน แล้วเนี่ยผมอยากให้บาร์ซ่าเซ็นมากๆเลยนอกจาก อยากจะได้นักเตะมาร่วมทีมแล้วนะผมอยากเห็นไอ้คนนี้มันล่มจมด้วย <laughs> <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับส่วนตัวเลือกอื่นๆก็มีเหมือนกันนะบาร์ซ่าก็ไม่ได้ว่าชะล่าใจนะเพราะว่ามันไม่มีใครการันตีได้นะครับว่าดีลของนิโก้เนี่ยมันจะปิดดีล นะก็มีชื่อของ ทาง เอ่อคิงส์ลีย์โกมันครับปีกซ้ายฝรั่งเศสนะของทางบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เข้ามาเป็นหนึ่งใน option ด้วยนะครับก็บาเยิร์นเนี่ยเขาเซ็นกับไมเคิลโอลิเซ่ไปแล้วนะก็อยากจะปล่อยทางโกมันเนี่ยออกจากทีมนะค่าตัวที่ตั้งเอาไว้นะครับสื่อบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยขอแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองนะแล้วก็ตอนฮันซี่ฟลิกเป็นโค้ชของบาเยิร์นเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นคนที่งัดฟอร์มนะของโกมันออกมาเลยนะตอนนั้นนะโกมันถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในแกนหลักของฟลิกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ปัญหาที่เราก็กังวลกันนะเรื่องของอาการบาดเจ็บนี่ดูมาเปิดประวัติดูโห ยาวเป็นหางว่าวนะครับคือเจ็บบ่อยมากเนี่ยครับเจ็บทุกปีเรื่อยมาตั้งแต่ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก คือไม่มีปีไหนที่ยืนระยะเล่นได้แบบไม่เจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บเลยแม้แต่ปีเดียว เจ็บหนักเจ็บเบาต่างกันนะครับหนักสุดเนี่ยนะเจ็บพักไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันก็คือเมื่อปีที่แล้ว นะครับเจ็บหัวเข่านะเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาโอ้โห มันจะคุ้มเสี่ยงไหมอายุยี่สิบแปดปี อีกคนหนึ่ง เป็นปีกสายเจ็บเหมือนกันเออไม่ไม่ใช่ปีกสายเลี้ยงหรือปีกตัวยิงนะเป็นปีกตัวเจ็บ เฟเดริโก เคียซ่านะครับมีหลายคนถามกันเข้ามาเยอะนะก็ยืนยันว่าเหมือนกับเอเย่นนักเตะเนี่ยจะมีการเสนอให้กับบาร์ซ่าจริงๆนะคือตอนนี้เนี่ยเขาต้องหาทีมในการย้ายออกครับเพราะยูเวนตุสยืนยันแล้วว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีม ก็มีการติดต่อเสนอนะเอเย่นเนี่ยก็ติดต่อหาทีมนั้นทีมนี้นะครับหลายทีมนะเพื่อหาต้นสังกัดให้กับนักเตะในความดูแลบาร์ซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่าตัวที่ยูเว่ต้องการ ยี่สิบ ล้านยูโร นะครับถ้าเกิดเอามาแล้วคุณแบบปลุกปั้นแก้ปัญหาเขาได้ทำให้เขาสลัดอาการบาดเจ็บที่เผชิญมาตลอดเนี่ยผมบอกเลยว่านี่คือของดีเราเห็นในช่วงเขาพีคๆนะเขาแบกทีมได้แบกอิตาลีจนเป็นแชมป์ยูโรได้ไม่ธรรมดาแต่ อาการบาดเจ็บนี่แหละครับคือสิ่งที่มันไปขัดขวาง นะพัฒนาการของเขามากที่สุดเนี่ยครับดูประวัตินะ โอ้โห ผมว่านี่จะน่าจะหนักกว่าเออพอๆแหละพอๆกับโกมันน่ะเจ็บพอๆกันเลยครับ โอ้โห จะเอาดีไหมล่ะ นะแต่เป้าเป้าแรกก็ยังคงเป็นนิโก้วิลเลียมส์เหมือนเดิม การเสริมตำแหน่งอื่นๆนะครับที่ หลายคนบอกว่าบาร์ซ่าต้องเสริมนะถ้าไม่ได้ปีกอ่ะอย่างน้อยไปเอากองกลางหน่อยไปเอากลางรับหน่อยนะคืออ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกเมื่อวาน นะครับที่ผมแปลลงไป นะเขาบอกว่าฟลิกเนี่ยให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะ ในตำแหน่งกองกลางของเราเนี่ยมีผู้เล่นที่มีคุณภาพหลายคนซึ่งอยู่ระหว่างการพักฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บและผมคิดว่าเราเนี่ยมีกองกลางเพียงพอแล้ว มันเหมือนกับเป็นการ ปัดไปโดยปริยายว่าบาร์ซ่าอาจจะไม่มีการเสริมกองกลางเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สื่อบอกด้วยว่าฟลิกนะไว้วางใจในตัวของมาร์กกาซาโด ส่วนมาร์คเบอร์เนาน้องอาจจะยังเด็กไปหน่อยเพราะว่า สิบเจ็ด ปีก็ต้องเก็บชั่วโมงบินเพิ่มเติมก่อนแต่ว่ากาซาโดนี่แหละคือคนที่จะได้สอดแทรกขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่แน่ๆนะครับก็ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแผนใดๆการเสริมกองกลาง ยังไม่ใช่เป้าหมายของบาร์ซ่าในตลาดซัมเมอร์นี้อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับมาร์ตินซูเบเมนดี้นะโอ้โหปฏิเสธหลายๆทีมรวมไปถึงบาร์ซ่าเราด้วยแต่ว่าในมุมของบาร์ซ่าเนี่ยคนที่อยากได้อะคือชาบีเอนันเดสนะก็ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับพอเป็นฮันซี่ฟลิกเนี่ยจะเห็นว่า ข่าวของซูเบเมนดี้ก็ไม่เคยกลับมา เชื่อมโยงกับบาร์ซ่าอีกเลยเพราะว่าชาบีเนี่ยเคยเป็นคนเรียกร้อง นะก็ดูทรงแล้วน่าจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลโหตอนนี้เนี่ยแต่ละสื่อก็นะ รายงานตรงกันหมดครับว่าตัวนักเตะเนี่ยเขา say yes นะตอบตกลงที่จะย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วด้วย นะครับดิวขาออกก็จับตาดูมิคคิลเฟรครับซานติโอนาของฟุตเมคาโตบอกว่าโมนาโกเนี่ยให้ความสนใจในตัวของเฟรอย่างจริงจังแล้วก็มีการติดต่อไปหาบาร์ซ่าแล้วด้วยนะไม่รู้ว่าจะยอมปล่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าจากการประเมินในช่วง pre-season แล้วเนี่ย ตามข่าวบอกว่าฟลิกก็ ก็ชื่นชมนะแต่ไม่ได้การันตีว่าเฟรเนี่ยจะได้ขึ้นมาเล่นให้กับชุดใหญ่หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดนักเตะเขา ไม่ชัวร์ในอนาคตเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกย้ายทีมนะมีโมนาโก มีนีสนะครับที่อยากได้แล้วก็มีปอร์โต้ในลีกโปรตุเกสด้วย นัดล่าสุดนี่ลงไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะแล้วก็ยิงจุดโทษพลาด <laughs> นะครับอีกคนนึงนะคือฮูเลียนอาราโคครับก็ เป็นที่น่าสงสัยเพราะว่าเกมกับแมนซิตี้เนี่ยเขาได้ลง ในนัดแรกของการ pre-season แต่ว่ากับมาดริดแล้วก็เอซีมิลานเนี่ยไม่ได้เล่นเลย นะคนก็สงสัยว่าเอาอย่างนี้เนี่ยส่อแววจะย้ายหรือเปล่านะครับเอสตาดิโอเดปอร์ติโบสื่อสเปนโดยผู้สื่อข่าวเคลลี่ลุยส์นะครับบอกว่ามีจิโรนาเรอัลเบติสแล้วก็เซบียาครับอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมนะบาร์ซ่าตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านยูโรแค่นั้นเอง นะนี่ก็มีโอกาสย้ายสูง นะครับเพราะว่าแบ็คขวามันก็มีกุนเด้มีเอ็กเตอร์ฟอร์สอยู่แล้วนะส่วนฝั่งซ้ายก็มีเบลเด้แล้วก็บาร์ซ่าอาจจะเอาเงินตรงส่วนนี้ถ้าเกิดขายอาราโคไปเนี่ยก็เอาไปเซ็นกับทางชัวกาเซโลของแมนซิตี้ นะครับเพราะว่าซิตี้เขาเหมือนเขาจะไม่ให้ยืมตัวแล้วถ้าอยากได้ก็ต้องแบบเซ็นถาวรเท่านั้น อันนี้คือข่าวสารวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะผู้สนับสนุนทุกๆเจ้าเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเสื้อบาร์ซ่าอาเสื้อเมสซี่นะ ก็เดี๋ยวอีกสองวันนะครับจะสั่งผลิตล็อตแรกแล้วนะใครสั่งเข้ามาแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะทยอยส่งหลังจากวันที่สิบเป็นต้นไปนี่นะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดขวัญช็อปหนึ่งนะตามนี้ได้เลยเพื่อนๆนะครับฝากอุดหนุนกันด้วย นะครับผมราคาไม่แพงนะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ